ตอนที่ 1002 10 นาทีต่อมา Jiang Feng ขับรถออกจากเมืองโดยตรง 555 เจ้าขยะนี่ให้ความร่วมมืองั้นเหรอ เขาหาสุสานให้ตัวเองเหรอ เขาออกไปจากเขตเมืองทันที นากามูระอิจิโร่มองไปที่ฉากนี้ใบหน้าที่เย็นชาและบิดเบี้ยวของเขาเผยให้เห็นความปีติยินดีอีกครั้ง ที่นี่เป็นสถานที่ที่ดีจริงๆไม่ไกลนักคือโรงงานร้างที่มือเกือบจะสมบูรณ์แบบ นินจาจากตงผัวอดไม่ได้ที่จะแสดงสีหน้าเย้ยหยันอย่างเย็นชา ภารกิจนี้เป็นภารกิจที่ง่ายที่สุดที่เขาเคยทำมาอย่างแน่นอน การฆ่ามดยังคงให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี เขารู้สึกน่าเบื่อเล็กน้อยไม่ท้าทายเลย การส่งมดจำนวนมากไปพร้อมกับขยะเช่นนี้เป็นเรื่องเปล่าประโยชน์ ไม่ใช่แค่เขาแต่นินจาอีก3คนในญี่ปุ่นและนักฆ่า6คนในอเมริการู้สึกน่าเบื่อเล็กน้อย ความแตกต่างของความแข็งแกร่งนั้นมากเกินไป Jiang Feng มองไปที่กระจกมองหลังมุมปากของเขาเปิดขึ้นอย่างเย็นชา จากนั้น Jiang Feng ก็เหยียบคันเร่งอย่างเงียบๆน่าเบื่อ มันจะน่าสนใจทันที Jiang Feng เร่งความเร็วส่วนนากามูระอิจิโร่และดูสก็เร่งความเร็วเช่นกัน คลิก อย่างไรก็ตามหลังจากเร่งความเร็วไป2 นาที Jiang Feng ก็เหยียบเบรกอย่างเงียบๆและชะลอความเร็วลงเล็กน้อย ในขณะเดียวกัน Jiang Feng ก็มองดูต้นไม้ใหญ่สองข้างถนนในจังหวัดอย่างเงียบๆ500 เมตรถัดไปเป็นโรงงานที่เขาตกลงกับเซียวจ้านแต่ทันทีที่รถมาถึงที่นี่ Jiang Feng รู้สึกผิดปกติเล็กน้อยทันทีจิตใจสูงสุดของลองเมนกำลังทำงานและ Jiang Feng เปิดลองเมนสกายอายอีกครั้ง ปกปิดดีไหมฉันเกือบหลอกฉันไปแล้ว Jiang Feng หรี่ตา ห่างจากโรงงานร้าง500 เมตรบนต้นไม้ใหญ่ทั้งสองด้านของถนนในเมืองมีทหารผ่านศึกพิเศษของ Zhanlong ซ่อนตัวอยู่ร่างของพวกเขาซ่อนตัวเก่งมากและเกือบจะรวมเข้ากับต้นไม้ใหญ่ลมหายใจของพวกเขาเบามากในขณะนี้ ไม่มีร่องรอยของความผิดปกติในความมืดแต่สิ่งเหล่านี้ก็ยังไม่รอดพ้นสายตาของ Jiang Feng แม้ว่า Jiang Feng จะไม่ได้เปิดลองเมนสกายอายแต่ Jiang Feng ก็ยังคงรับรู้ถึงร่องรอยของออร่าที่ผิดปกติโดยอาศัยตัวเล็ก ขนาดลองเมนความคิดสูงสุด อย่างไรก็ตามคนเหล่านี้แข็งแกร่งจริงๆ Jiang Feng พูดเบาๆมุมปากของเขาหันขึ้นในวินาทีต่อมาจากนั้นพูดว่าการทดสอบขอฉันดูความแข็งแกร่งที่แท้จริงของคุณด้วย หลังจากพูดจบ Jiang Feng มองไปที่กระจกมองหลังรถ3คันที่อยู่ข้างหลังเขาในกระจกมองหลังก็เริ่มเร่งความเร็วในเวลานี้และคำใบ้ของการหยอกล้อก็ฉายผ่านดวงตาของ Jiang Feng หวด Jiang Feng ม้วนกระจกรถขึ้นและดึงม่านรถขึ้นตามทาง ได้เวลาทำแล้วเร็วเข้าทำบ้าอะไรวันนี้ฉันจะเอาขยะนี้เป็นชิ้นๆเอาไม่อยู่หรือไม่ก็ตาย จิตใจและความดุร้ายในดวงตาของนากามูระ อิจิโร่เกือบถึงขีดสุดช่วงเวลานี้ เขาเร่งความเร็วและดูสและผู้คนในอเมริกาก็เริ่มเร่งความเร็วอย่างรุนแรงเช่นกัน รถของพวกเขาทั้งสามเร่งความเร็วและตามทันรถของ Jiang Feng ในไม่กี่วินาทีรถของ Jiang Feng ดูเหมือนจะสังเกตเห็นว่ามีคนแซงหน้าและจงใจเคลื่อนไปด้านข้างเพื่อหลีกเลี่ยง 555 เจ้าขยะนี่ยังไม่รู้ว่าตัวเองกำลังจะตายแค่ตีเขาแล้วบังคับให้ฉันหยุด นากามูระอิจิโร่ตื่นเต้นเต็มที่หวือชวัดเฉวียน รถที่นากามูระอิจิโร่ขี่อยู่จู่ๆก็เร่งเครื่องและพุ่งชนรถของ Jiang Feng โดยตรงแต่ในขณะที่พวกเขาชนรถของ Jiang Feng จู่ๆรถของ Jiang Feng ก็หักหลบในมุมแปลกๆและถึงกับหักหลบ ตอนที่ 1003 หางนี้คือใครมีบางอย่างผิดปกตินี่มาเพื่อฆ่า Jiang Feng หรือ บนต้นไม้ใหญ่เบื้องหน้าเขาดวงตาของเถี่ยหลงเฉินหดลงอย่างเงียบๆและเขาผู้เป็นเหมือนหอคอยเหล็กก็สังเกตเห็นมันทันทีข้อยกเว้น จากนั้นเขาก็พูดอีกครั้งคุณต้องการทำหรือไม่ ไม่ต้องกังวล Jiang Feng สามารถแก้ปัญหาได้ถ้าพี่ชาย Jiang Feng ไม่สามารถแก้ปัญหานี้ได้แม้ว่าคุณและฉันอยู่ที่นี่ในวันนี้ก็เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนเพื่อให้มังกรสงคราม 3,000 ตัวในทีมของเราจดจำมันได้ Jiang Feng เป็นปรมาจารย์ของ Zhanlong เจ้าควรจะรู้ดีกว่าค่าเลือดเหล็กและความเย่อหยิ่งของ Zhanlong 3,000 เซียวจ้านยื่นมือออกไปหยุดเถี่ยหลงเฉิน ในขณะเดียวกันดวงตาของเซี่ยวจานก็หรี่ลงใครกล้าขัดขวางและฆ่า Jiang Feng ที่นี่ เซียวจ้านและเถี่ยหลงเฉินไม่ได้เปิดปากพูดและไม่มีมังกรสงคราม 3,000 ตัวที่ซ่อนตัวอยู่เหนือถนนในมณฑลขยับแม้แต่นิดเดียวและพวกมันก็ไม่ได้ส่งเสียงผิดปกติของใบไม้แม้แต่น้อย เจ้ายังกล้าซ่อนตัววิ่งเข้ามาหาข้าเจ้าขยะนี่กำลังหาที่ตาย นากามูระ อิจิโร่ คำรามและนินจาตงอิงที่กำลังขับรถก็โกรธเช่นกัน เขากระทืบลงอย่างแรงและมุ่งหน้าไปยัง Jiang Feng อย่างรุนแรงอีกครั้ง รถชนอย่างแรง บูม รถของ Jiang Feng ไม่หลบในครั้งนี้ดูเหมือนว่า Jiang Feng จะหมดเรี่ยวแรงทั้งหมดในการหลบในตอนนี้ และมันก็สายเกินไปที่จะหลบรถของนากามูระ อิจิโร่ชนรถของ Jiang Feng โดยตรงและรุนแรง รถโดนชนดับคาที่ แม้แต่รถของ Jiang Feng ก็เกือบถูกชน เหนือท้องฟ้าที่ด้านหน้าของต้นไม้ดวงตาของเซียวจ้านหดตัวลงอย่างเงียบๆและร่างกายของเทียหลงเฉินอดไม่ได้ที่จะเครียดไปชั่วขณะ และดวงตาของมังกรสงครามที่ทรงพลังจำนวนมากที่ซ่อนตัวอยู่บนต้นไม้กอดไม่ได้ที่จะแสดงความรังเกียจและความผิดหวังในขณะนี้ คนแบบนี้สามารถเป็นเจ้าแห่ง Battle Dragon ได้ด้วยเหรอ 555 เปลืองตัวหนีไปทำไมแกไม่วิ่งหนี อิจิโร่ นากามูระหัวเราะอย่างบ้าคลั่งและลงจากรถ นินจาผู้ทรงพลังทั้งสี่ก็ลงจากรถพร้อมกัน และดูสและผู้ทรงพลังทั้งหกนักฆ่าอันดับต้นๆในอเมริกาเกือบจะพร้อมกัน ในขณะนี้ไม่มีใครสังเกตเห็นมังกรสงคราม 3,000 ตัวที่ซ่อนอยู่เหนือหัวของพวกเขา คังดัง ออกไปจากถังขยะซะคุณน่าทึ่งมากใช่ไหมคุณไม่ใช่แชมป์โลกด้านการแพทย์ไม่ใช่หรือ ฉันจะบอกให้รู้ว่าชีวิตนี้เลวร้ายยิ่งกว่าความตายอย่างไร หลังจากดูสลงจากรถเขาก็เตะอย่างรุนแรงเขาเหยียบประตูรถของ Jiang Feng แต่เมื่อเขาเตะมันลงไม่มีปฏิกิริยาใดๆในรถบ้าคุณกลัวที่จะฉี่ไม่กล้าแม้แต่จะลงจากรถ ดวงตาของดูสเย็นชาและดุร้ายนักฆ่าและนินจาที่อยู่ข้างหลังเขาอดไม่ได้ที่จะหัวเราะอย่างเย็นชาในขณะนี้เคี่ยนจานลองคือยิ่งผิดหวังตะคอกดูสเปิดประตูรถอย่างลนลาน เจียงอะไรนะไม่มีใครอยู่ในรถแล้วถังขยะนั่นก็ไม่อยู่ในรถเหรอบูม อย่างไรก็ตามในขณะที่ประตูรถเปิดออกความเย่อหยิ่งของดูสก็แข็งทื่อบนใบหน้าของเขาและเขาพูดด้วยน้ำเสียงที่ตกใจเล็กน้อย การเหน็บแนมบนใบหน้าของนักฆ่าที่ทรงพลังและนินจาที่อยู่รอบตัวเขาก็แข็งทันทีพวกเขาไม่ได้อยู่ในรถช่างตลกจริงๆสายตาของทุกคนจับจ้องไปที่รถแม้แต่รถก็ถูกบังคับให้หยุดลงจะไม่มีใครอยู่ได้อย่างไร ในรถแม้แต่การแสดงออกของมังกรสงคราม 3,000 ตัวที่ซ่อนตัวอยู่บนต้นไม้ก็เปลี่ยนไปในทันที ตอนที่ 1004 เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนขยะออกมาดูสตกใจมากและเปิดประตูด้านหลังโดยตรงพร้อมกับคำรามที่รุนแรงแต่เบาะหลังยังว่างอยู่หนึ่งคน อิจิโร่ นากามูระ 4 นินจาในญี่ปุ่นและ 6 สุดยอดนักฆ่าในอเมริกาก็เปลี่ยนสีหน้าของพวกเขาอย่างมากในเวลานี้และพวกเขาก็ตั้งหน้าตั้งตาตรวจสอบอย่างรวดเร็ว เบาะหน้าเบาะหลังท้ายรถแม้แต่กระโปรงหน้ารถและท้ายรถก็ไม่เว้นพวกเขาเกือบคว่ำรถแต่ยังหา Jiang Feng ไม่เจอ ขยะนั่นจะหายไปจากอากาศได้เหรอเป็นไปไม่ได้และพวกเราทุกคนก็คอยดูอยู่ใบหน้าของนากามูระอิจิโร่ตกใจมากขึ้นหลังจากที่เขาพลิกดูเสร็จไม่จริง ร่างของนินจาที่ทรงพลังทั้งสี่ในญี่ปุ่นและนักฆ่า6คนในอเมริกาแน่นขึ้นเรื่อยๆมันคงจะดีถ้าอิจิโร่นากามูระและดูสไม่ได้สังเกตเห็นการหายตัวไปของ Jiang Feng มาก่อน ทำไมพวกเขาถึงไม่สังเกตเห็น Jiang Feng เป็นเพียงขยะเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะหายไปความเป็นไปได้เดียวที่เหลืออยู่คือ Jiang Feng เพิ่งหายไปในสายตาของพวกเขา และพวกเขายังไม่พบมัน แค่พวกเขาไม่เชื่อการหักเงินของตัวเองนับประสาอะไรกับความสูญเปล่าแม้ว่าพวกเขาจะทำได้ เป็นไปไม่ได้นี่ไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนสามารถทำได้ พวกเขาตกตะลึงไม่น่าเชื่อพวกเขาไม่รู้ว่ามังกรสงคราม 3,000 ตัวบนต้นไม้ซ่อนอยู่ในความมืดและพวกเขาตกใจยิ่งกว่าพวกเขาเพราะพวกมันทั้ง 3,000 ตัวแอบจ้องมองไปที่รถของ Jiang Feng ทั้งคันเวลา ตอนนี้พวกเขายังคงผิดหวังดูถูกความสามารถของ Jiang Feng แต่ในขณะนี้พวกเขาจะตกใจในทันทีพวกเขาเป็นทหารผ่านศึกพิเศษ 3,000 คนที่เกษียณแล้วพวกเขาคือมังกรสงคราม 3,000 ตัว ด้วยสายตามากมายที่จ้องมองมาที่พวกเขา Jiang Feng เพิ่งหลุดจากใต้จมูกของพวกเขา คุณกำลังล้อเล่นฉันคุณเจอผี เซียวจ้านในยุครุ่งเรืองของเขาสามารถปกปิดระดับนี้ได้หรือไม่ ไม่ใช่มันเป็นการปะทะกัน บนหลังคาหน้าต้นไม้เซียวจ้านหลับตาและลืมตาขึ้นทันทีทันใดนั้นเขาเคยเป็นผู้นำรุ่นของ Zhanlong ในขณะนี้ในที่สุดเขาก็สังเกตเห็นบางสิ่ง การปะทะกันเงาความสนใจเปลี่ยนไป ในที่สุดเถี่ยหลงเฉินก็แสดงใบหน้าที่สง่างามอีกครั้งเขาเคยเป็นอาจารย์ของ3,000 Zhanlong แม้ว่า Jiang Feng จะบรรลุถึงขีดสุดแล้วแต่เขาก็สามารถเห็นบางสิ่งได้ในขณะนี้ ยิ่งเห็นก็ยิ่งตกใจ ในขณะนั้น Jiang Feng เกือบจะใช้ภูมิประเทศแสงและเงาจุดบอดรอบตัวเขาและการเปลี่ยนแปลงทางจิตใจของทุกฝ่ายอย่างสุดขั้วไม่ดี จู่ๆเซียวจ้านก็พูดออกมาสองคำด้วยความตกใจ คุณตายแล้ว ในขณะนี้บนต้นไม้ใหญ่ด้านหลังถนนจังหวัด ร่างที่มีออร่าทรงพลังกรีดร้องอย่างกระทันหัน แล้วตกลงมาจากหลังคาที่ซ่อนอยู่ คนนั้นเป็นทหารผ่านศึกของกองกำลังพิเศษ Zhanlong เมื่อเขาลงมาความตกใจในดวงตาของเขาก็รุนแรงขึ้น และใบหน้าของเขาก็ดูเหมือนจะกระตุกหวด อิจิโร่ นากามูระ ดูสและพรรคพวกได้ยินเสียงในเวลานี้ และหันศีรษะของพวกเขาด้วยความตกใจและงุนงงทันที จากนั้นพวกเขาก็เห็นร่างในชุดของแรงงานข้ามชาติตกลงมาจากต้นไม้